สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดียามแลงเนาะอยู่ครัวคือเก่ามื้อนี้พ่อใหญ่เพิ่นได้ฮังนิบมาเนาะพี่น้องเพิ่นได้มานำลุงดอกอันข้างบ้านก็เจ้าได้มาแต่หน้าเนาะก็เจ้าได้สองอันก็เจ้าแบ่งให้พ่อใหญ่อันหนึงเนาะมื้อนี้แม่มันยังมีแม่มาสู้ดูแม่ใหญ่ป๊อก
แม่ แม่นั่นบ่
แม่นิบนี่
บ่เป็นหยังแม่บ่
ฮังนิบนี่
<laughs> ยังกาย
ว่าสิบ่ตอดปากบ่กินนะแม่
บ่เป็นหยัง
ป้าฮังบักงามงามเด้อพี่น้องเห็นอยู่บ่มือกล้องหั่นน่ะ
อืม
พี่น้องมันเนี่ยอันนี้เป็นแม่เนาะ
หุ่นขึ้นหัวหน้ามันได้เนี่ย
ป้า หัวหน้ามันบ่
หัวหน้ามันได้ตัวเทิงนี่เห็นมันน่ะเด้ตัวสวดๆตัวเทิงน่ะหัวหน้ามันเออนี่นี่หัวหน้ามัน
นี่ นี่ อันนี้คือน้ำน้ำมันหลายอยู่ในนี้เนาะพี่น้องหวาน
อืมหน้ามันสิต้องอยู่หั่นเนี่ยน่ะ
แม่
หวานเป็นหวาน
ต้องเอาแม่มันออกก็ได้แม่นี่นะ
หวานเป็นหวานได้
หวานบ่
กินมึงดู
เอาปากกากัดอย่ามันหย่อยออกเบิด
โอ้ยบ่เป็นหยังกัดหน่อยหนึงอืม
อืมมาเบิ่งมานะหวานแห้งพี่น้อง
มึงเลยนะ
อืม
ยังเงียงเด้อมันย่อยออกก็ได้นี่
หวานแห้งเลย
ตั้งไว้คือเก่าแบบนั้น
อืมพี่ผ้าเขาควรจะมีป๊อกคนเซฟพัดพักขณะบ่แม่อืม
เอาข้ามเขาจับมึงดูเอาเขาจับมึงดู
เบิ้ง คำเขาอ่ะกินมาพี่มือกล่องตัวนี้บ่แม่
อืม
ข้าวเหนียวนี่พี่น้องห่างมากงามๆนึงนี่ซูมเห็นอยู่บ่
อืม
เนี่ย
กินน้ำมิ้นแต่เก่ากินน้ำผึ้งอันนี้กินน้ำมิ้นเด้อนี่อืมกินกับเขาวอีกต่างหาก
ความจะสวยแก้มอยู่
<laughs> กัดดูดเอาเออ
อืม หวานแห้งไม่ได้สิพาเขาควรยังมีป๊อกคือเก่าพี่น้องคนใหญ่เป็นใจห้างนิ่มมากเนาะ
อืม
ห้างมันกินมาแม่เอามาสิเปลี่ยนเป็นมือกล่อง
กินมาหน่อยวะ
ที่มันยป๊อกระวังมันตอด
มึงเลือกคำเขาตัวเองคำหนึ่งบ่
อืม
แต่ก่อนเพิ่นกินน้ำผึ้งอันนี้กินน้ำเห็นมึงดูสิจำลองเบิ่ง
อืมนะ
ว้าอืม
อืม
อืมแซ่บแซ่บ
มีไง
มาพี่น้องมาบ่พากินอันนี้ดอกยังจะกินผักผักอยู่
กัดดูอ่ะ บ่ผ่ากินหลายอยู่ว่ายังสิกินผักอยู่อืม
อืมอืม
อันนี้หัวหน้ามันอยู่ในนี้เนาะพี่น้องอืม
อืม
มันเนี่ยแม่มันน่ะห้างนิ่มเนาะก็จะเอิ้นนี่หวานคักคัก
เป็นจาดีได้พี่น้องเอ้ยนี่นะ
อืม อืมความหวานแม่ยายป๊อกเพิ่นว่าเป็นยาดีดีกระเพาะเพิ่นว่าบ่ได้เป็นกระเพาะอ่ะเสียบไว้ก่อน
กินแล้ว กินอันนี้ดี อืม ไม่ต้องมาหอบด้วยกันนะ
<laughs> สองห้างก็เจ้าได้มาพี่น้องแบ่งให้พ่อใหญ่เพิ่นเอามาให้เฮ็ดคลิป
แม่นั่งไตอยู่บนดุน
นะสดๆ
อืม
ก็เจ้ากินไปแล้วห้างหนึ่งพ่อใหญ่ย่างไปเล่นนำเพื่อนบ้านพี่น้องลุงเพิ่นก็เลยเอาให้เนาะ
เมื่อนั้นยังได้ห้างหมอใหญ่ๆเห็นบ่
เห็นอยู่เมื่อจะไปเสียหญ้าก็เบื่อหวานนะ
ให้ อ่ะลงมาอีแหล่แน่ว่ะ
น่ะ นี่ปลา ไปเข้าครัวบัดนี้ อันนี้คือ หม้อแม่ใหญ่ป็อกเพิ่นต้มน้ำไว้ลวกผักเนาะเพิ่นว่าผักแก่เพิ่นสิลวกเอาซะก่อนเนาะนี่ พ้นแล้ว
ผักคะน้า
ผักคะน้าหรือผักกาดนาบ้านสะแหลเอิ้นเนาะ อ่ะ
ผักคะน้าได้ซอยเรียบร้อย
เพิ่นซอยแล้วเพิ่นเอาเข้าตู้เย็นอ่ะลวกซะก่อนเนาะเพิ่นว่ามันแก่
สิบพันเท่าใด
ฮะ
สิบพันเท่าใด
ซาวบาท
อืมมาแต่สาวบาท
มัดละซาวบาท นี่ อ่ะ อ่า มื้อนี้สะอ่อนไปตลาดเพิ่นไปตลาดกับสะอ่อนเพิ่นก็ซื้อคือกันเนาะพี่น้อง เพิ่นมักมัดเพิ่นมักผัดเนาะสะอ่อนเพิ่นมักกินผัดกินทอด กินของมัน
หลายโหดบ่น้อยบ่ น้อยบ่จังนะ
เจ้าพาใจพาใส่หมูบ่
ว่าจะหมูซื่อนะ
อ้าว มันแบบมันแก่เพิ่นว่าลวกซะก่อน
บง บงไว้ก่อนบ่
เด้ใหม่นี่นะมันฮ้อนนะ อ่ะ
บงไว้ก่อน
นี่เนาะ มาทางนี้เนาะ ฉีดหมูเป็นซอยเรียบร้อยเพิ่นจะใส่แป้งนัวพี่น้องถ้าถอกลงบัดเดียวเนาะอันนี้ก็คือผักเทียมที่มันทุบใส่ถุงยางพี่น้องแล้วก็หัวหอมใหญ่เนาะ นี่ มื้อนี้ก็มีตลาดมีตลาดนัดบ้านห้วยคือกันเนาะวันค้านเพิ่นก็ซื้อผักเพิ่นมักแบบเฮ็ดสุกี้นะพี่น้องซื้อเลาะเส้นเลาะเนาะเพราะว่าสะแลซื้อน้ำสุกี้มาไว้ให้เพิ่นอยู่เนาะซื้อเพิ่นเอาเข้าตู้เย็นไว้แล้วก็มีข้าวปุ้นสะแลไปตลาดกับสะออนเนาะ นี่ ไว้ตำมื้อหน้า
บ่อยากเฮ็ดสุกี้กับผัด
ผัดก็ได้คือกัน
ผัดเผ็ด
อันนี้ ผัดใส่ผักกะหล่ำนี่เสร็จอันนี้
ผักกะหล่ำน่ะเด้กับอันนี้แน่
อ่า
ไว้ผัดใส่
ก็แซ่บคือกัน ไปมาข้างพี่อีกบัดนี้พี่น้อง มาหาหมอ เอฟ ซี ว่าหมอคือบุ่มแท้ใส่งานมันดูคือกันอยู่เด้อหมอหน่วยนี้
หมอใหม่ๆได้น่ะเคาะอยู่โปกๆๆเลย
มันบาน ทีมงานจัมโบ้มาทั้งเสพทั้งพี่ซ้ำพี่น้องเลย ครบเครื่อง
มันใส่งานมันดูหลายเลย
ทีมงานซุมแสลนะครบเครื่องพี่น้อง นักดนตรี บ่จักเสพจักฮ้องรำทำเพลง พี่น้องเมียป๊อกเพิ่นใส่น้ำมัน ถ้าเพิ่นเอาผักเทียมมาใส่
ใส่ผัดน้ำมันหอยล่ะล่ะ
ส่วนแหลยังอีมึงนึกอยู่สะอ่อนเพิ่นพาไปไปกินพี่น้อง ไปกินซาขอกซาเขียว เฟรนฟอกเฟรนฟรายทอดอัน อันยัง นักเก็ตไก่บ่พี่น้องก็จะเอิ้นสะแหลก็เอิ้นบ่เป็นเนาะ บ่เคยกินพี่น้องเอ้ย มาเฮือเมียป๊อกกับพัดอีกเพราะห้างนี้เฮ็ดให้ เอฟ ซี เบิ่งแหน่เพิ่นว่าห้างงามงาม ก็เลยเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเนาะพี่น้องเข้าครัว อย่าพาเบื่อเด้อพี่น้องเด้ออยู่แต่ครัวยามนี้ก็สิกลายเป็นสองกินแน่เนาะ เอฟ ซี หลายคนก็ถามมาว่าเฮิมได้สิโลกมันโอ้อีกบ่โดนพี่น้อง จะน้อยจะน้อยก็สิได้เข้าป่าอีกแล้วหั่นน่ะ ออก
คนเครื่องไว้ก่อน
<laughs> ออกแต่ทงหน้าเข้าป่าเด้อ ขอเวลาพักผ่อนเอาแห้งอีกก่อนเด้อพี่น้อง <laughs> จักหน่อย นี่
ยังค่ะคนเฟื่องอยู่
เพื่อยังบ่ทันได้เต็มหานเด้พี่น้อง อุ้ย มาอีหอมบ่แม่ฮ้อนน่ะ มาสะอ่อน ซื้อหอมบ่ได้นี่ไปละ
ยังหอม
นางหอม คนคน
คนเนี่ย
อ่ะ
ไปเอาน้ำน้ำมันอันอันน้ำมันนั่นก่อน
ใส่น้ำตาล อ่ะ นี่ อันนี้ได้สะแม่ น้ำมันหอยจะบ่ใส่บ่ ซีอิ๊วดำบ่ก็จะเอิ้นนะ
ดำใส่นิดนึง
ใส่หน่อยนึงแม่ยายเพิ่นว่าอ้าวซีอิ๊วดำ
ผัด
น้ำมันหอย โอ้ส่วงนี้กินแต่พวกข้าวหุงข้าวจ้าวเด้อพี่น้อง <laughs> มื้อสามมื้อแล้วพี่น้องสามสี่มื้อแล้วกินแต่ข้าวผัดนะมามันก็ กินผัดกับข้าวจ้าว แม่ป๊อกผัดข้าว
อันนี้หาต้นสงสัยสิได้ขาย ของแม่ค้า บัดข้าวเจ้าบ่เครื่องต้น
บ่มีเงินใส่ก็ขายไว้ซอยดองเขาเจ้าพี่น้องยามนี้เขาเจ้าเริ่มสิเฮ็ดดอง ซอยเวียกบ้านเวียกเมือง ข้าวเอาผักออกเนาะ
ลวกลวกซะก่อน
มันแก่แม่ยายป๊อกเพิ่นก็เลยลวกซะก่อน
มันแกมันอยากออกสีขมๆเหรอ
แม่น
ผักตลาดบ่แม่นผัก เองได้เนี่ย
ผักเขาเจ้าซื้อแล้วพี่น้องผักซะเฮเนาะผักเอ้ยเฮเพิ่นไปตลาดก็เลยผักซื้อ นี่
บ่มันนี่
ปลามันผด ใส่น้ำพร้อม ผัดนี่ซ้ำต้มเนาะพี่น้องเฮือนแสลงนะมักเอาน้ำ เจือยกับข้าวเนาะ
คะน้าหมูบ่แม่นหมูกรอบเลยพี่น้องอันนี้ หมูสดๆหมูกรอบนี่เฮ็ด
ผัดคะน้า
เฮ็ดแต่แต่หมูกรอบนี่ล่ะ ต้มซะก่อนบ่
ต้ม ต้มแล้วก็จะต้องอันนั้นใส่น้ำส้มสายชู
บ่เบิ่งค่ะเบิ่งอยู่
บ่ยากดอกแม่เอ้ยคันมีหมู <laughs> คันมีหมูบ่ยากดอก
เปลือง
ปลาพ้นแล้วพ้นแล้ว นี่พี่น้อง ซีม เป็นจั่งใด จางเค็มนัว
จางนะ
อยากจางบ่ ใส่น้ำมันหอย
น้ำมัน
ใส่ซอสนะ ซอสดำนะ
บ่
ใส่อะไร <laughs> ใส่ยังยังคิดบ่ออกเนี่ย เออ แม็กกี้ <laughs> ใส่แม็กกี้
ให้กินกับหัวน้อย
กดหน่อยแบบนี้นัวเด้อพี่น้องเอ้ย
ๆแต่ลูกมันน้ำปลาก็ถูกแล้ว
ป่งเด้อจ้าบัดนี้ ฮังนิมเฮาก็ยังค้างไว้ในหม้อคือเก่า พ่อใหญ่ยังอาบน้ำอยู่เนาะเฮ็ดไว้พี่น้องจัมโบ้ยังทันละมาเพิ่นไปหาหมู่เพิ่น
หาได้กินไก่เลยนะ
โบนะ
เออกินไปเลย มีแต่สองคนนี่ได้สิกิน
เฮาก็อิ่มละ
เอา อุ่นแต่ปุ่นไม่อุ่น นี่
นี่ อันนี้ก็เป็น ฮังนิม พี่น้องฮังนิม พี่น้องเบิ่งสภาพมือกล้อง หัวหยุ่งหัวหยองเข้าไปในเมืองกับสะอ่อนเนาะเพิ่นชวนไปเลาะพี่น้องเพิ่นไปหาซื้อเครื่องจั่งใดก็ซื้อผักซื้อหญ้าพี่ซังมาไว้เนาะเพราะว่าเรามักตำเด้พี่น้องผักน่ะเบิดคุมื้อแล้วกินตำคุมื้อก็มาน่ะมื้อหนึ่งสองสามเทื่อเนาะกิน มักตำนี่สายตำนะพี่น้องปรากฏว่ากินแทนข้าวก็ได้เนาะกินเส้นน่ะแซ่บกว่ากินข้าวพี่น้องซะแหละมักกินพวกเส้นเนาะ ตื่นเพลมาบางเทื่อก็ ตำพี่น้องนอนตื่นตอนฮอดตอนเพลมาแล้วก็ชวนสะอ่อนตำบางเทื่อยามนึ่งข้าวสามสี่โมงแลงก็ตำอีกบางเทื่อดึกๆมาทีมงานเรามาเล่นก็ตำสู่ทีมงานกินอีกเนาะ สะแหละก็ถ่ายให้เบิ่งในครัวกับเมียป๊อกซื่อเนาะมื้อนี้เพิ่นยังท่าพ่อใหญ่อาบน้ำอยู่เนาะพ่อใหญ่ยังอาบน้ำมีแต่สองเฒ่าซุเพิ่นละกินข้าวนะพี่น้องสะแหละก็อิ่มมาแล้วกับสะอ่อนเพิ่นสั่งเฟรนช์ฟอกเฟรนช์ฟรายอิหยังนักเก็ตไก่มาสู่กินน่ะพี่น้องสะแหละก็บ่เคยกินเนาะบ่รู้ว่ามันชื่ออิหยัง <laughs> เอิ้นก็บ่เป็นเนาะบ่เคยกิน กินแล้วก็เลาะตลาด เลาะตลาดก็มามาพ้อฮังนิ่มพ่อใหญ่เพิ่นว่าเฮ็ดคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งแหน่ก็เลยว่าเฮ็ดเฮ็ดคลิปแล้วก็เข้าครัวนำแม่ใหญ่ป๊อกเนาะมื้อนี้ ตอนกินซะแหละสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องเพราะว่าพ่อใหญ่ยังทันละออกมาเนาะสิได้จบคลิปก่อนแล้วก็มันน่ะแบตสิเบิดเลยเนาะพี่น้องเนาะไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าก่อนสิไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสะแหละเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายสวัสดี